ภาพที่เบสเห็นเนี่ยแล้วพบตรงหน้าคือพ่อเนี่ยศีรษะขาด ต้นก็พูดว่ากูขอโทษที่ต้องให้พวกมึงมาเห็นภาพแบบนี้ สวัสดีชาวสัมภเวศิลป์ทุกคนนะครับ ก่อนจะไปเจอ Rule of Horror เรื่องเนี้ย เดี๋ยวเราจะขอเล่านิดนึงว่า ตอนนี้เราพยายามที่จะหาเรื่องแปลกๆมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปตั้งโพลในชุมชนของ YouTube ใช่ไหม แล้วก็ตั้งคำถามว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องลี้ลับ หรือว่าเรื่องแบบจักรวาลโลกคู่ขนานอะไรต่างๆ ที่มันแบบเป็นทฤษฎีสมคบคิดด้วยอะไรเงี้ย มาปนๆกันมันจะหลุดธีมไหมสรุปคือผลโหวตประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นด้วยที่จะเอาเนื้อหาพวกนี้อิงเข้ามานะ ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่ามันมันยังมีความลึกลับมีความลี้ลับคล้ายๆกับวิญญาณหรือว่าผีอยู่อะไรเงี้ยมันก็น่าจะ match กันมั้งอืมประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวเราจะ คิดอยู่ว่าจะทำ title ใหม่ดีไหมให้มันว่าแยกธีมไปเลยว่าเอออันนี้เรื่องลี้ลับนะ อันนี้เรื่องแบบผีหรือว่า Rule of Horror อะไรเงี้ยเออพยายามแยกอย่างชัดเจน ทุกคนแบบเปิดเข้ารายการนะปุ๊บเห็น title นี้โอเคจะได้รู้แล้วว่าเออ title เนี้ยคือเรื่องราวของความลี้ลับนะ title นี้คือ Creepy Case อะไรเงี้ยเออเดี๋ยวเราลองไปวางแผนทำก่อน แล้วก็วันนี้ที่เราจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็น Rule of Horror เรื่องหนึ่งที่อืมไม่ใช่สถานที่แบบที่เราเคยเล่าเล่ามา ก่อนหน้านี้ก็จะมีอะไรโรงพยาบาลโรงเรียนหรือว่า หอพักเส้นทางลัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นสถานที่แบบสาธารณชนอะไรประมาณ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นกฎของบ้านคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเป็นแก๊งนี่แหละประมาณสี่คน แล้วก็มีบ้านเพื่อนคนหนึ่งที่จะต้องไปปาร์ตี้แล้วเพื่อนก็บอกว่าเออมีกฎประมาณ สี่ห้า ข้อที่เพื่อนทุกคนจะรู้ในการจัดปาร์ตี้บ้านเขา เริ่มต้นเรื่องเนี่ยมีแก๊งวัยรุ่นชายสนิทกันมากๆเลยอยู่อยู่แก๊งหนึ่งนะพวกเขาเนี่ยมีสมาชิกในแก๊งอยู่ประมาณสี่คนด้วยกันชื่อว่าต้น A เบส แล้วก็กอล์ฟเนาะ ทั้งสี่คนนี้เนี่ยสนิทกันตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว แล้วก็ได้เข้ามหาลัยเดียวกันทั้งหมดจะมีแต่ต้นกับ A นี่แหละที่เรียนคณะเดียวกันที่เหลือเบสกับกอล์ฟเนี่ยก็จะเรียนแยกคณะกันเนาะแก๊งนี้เนี่ยจะมีประเพณีอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่ปิดเทอมใหญ่เนี่ยหรือว่าปิดเทอมเล็กอะไรสักอย่างแบบหยุดยาวๆนะเขาจะทำการจัดปาร์ตี้บ้านใครสักคนก็คือวนเวียนว่าเฮ้ยปิดเทอมเนี้ยไปปาร์ตี้บ้าน A ปิดเทอมนี้ไปปาร์ตี้บ้านเบสอะไรเงี้ยก็จะแยกกันเนาะแล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เพิ่งสอบเสร็จในช่วงชั้นปีที่สองทุกคนเนี่ยกำลังจะปรึกษาว่าเอ้ยปีนี้จะไปฉลองบ้านใครดีอยู่ๆเบสก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยปีที่แล้วเนี่ยฉลองบ้านกูเนี่ยคือแบบแม่กูด่ายับเลยแล้วก็เละไม่เป็นท่าปีนี้ต้องมาใช้บ้านกูไว้แน่แล้วกอล์ฟก็พูดต่อว่าบ้านกูก็ไม่น่าจะสะดวกเท่าไหร่แต่ว่าอืมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นวันรวมญาติอ่ะเอออาจจะไปรบกวนเขาหรือเปล่าก็น่าจะ ไปกันไม่ได้แหละเออพอสิ้นเสียงกอล์ฟเอก็พูดต่อเลยว่าเฮ้ยไปบ้านไอ้ต้นไหมล่ะคือตั้งแต่จบมัธยมมาคือพวกกูยังไม่ได้ไปบ้านมึงเลยนะอยากไปหาพ่อแม่มึงด้วยแบบไม่ได้เจอเขามานานอะไรเงี้ยแล้วเบสกับกอล์ฟก็เห็นด้วยกันใหญ่เลยว่าเอ้ยเออตามที่เอพูดเลยว่าเออกูไม่ได้ไปบ้านมึงมานานนะต้นแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยต้นดูท่าทางเกรงๆเพราะว่าพ่อแม่ของต้นเนี่ยเป็นคนที่แบบประมาณว่าดุประมาณนึงแล้วก็ไม่ชอบให้ใครแบบเข้ามาในบ้านแบบเป็นเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขานะ อีกใจหนึ่งก็เกรงใจเพื่อนเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนมาตลอดเลยโดยที่แบบไม่ได้ให้เพื่อนมาบ้านเลยอะไรเงี้ย ต้นก็เลยพูดว่าเฮ้ยงั้นกูก็ยังไม่รับปากแล้วกันเนาะขอไปปรึกษาพ่อแม่กูก่อนว่าเขาอนุญาตหรือเปล่าแล้วถ้ามันได้เรื่องยังไงเนี่ยเดี๋ยวกูจะบอกพวกมึงในกลุ่มไลน์แล้วกัน คราวนี้เวลาผ่านมาประมาณสามวันเพื่อนๆในกลุ่มก็ยังไม่ได้คำตอบจากต้นว่าทุกคนเนี่ยสามารถไปปาร์ตี้บ้านต้นได้หรือเปล่าเนาะเบสก็พิมพ์ในกลุ่มไลน์ว่าเฮ้ยต้นว่าไงเรื่องไปค้างบ้านมึงอ่ะพ่อแม่มึงโอเคป่ะ ต้นก็พิมพ์ตอบมาว่า จริงๆคือกูขอเขาตั้งแต่วันที่เราคุยกันอยู่นั่นแหละแต่ดูแบบท่าทางเขาเงียบๆไงคือพ่อแม่กูก็ไม่ตอบกูกูก็เลยไม่รู้ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่าเบสก็เลยพิมพ์กลับว่าเอ้ยงั้นมึงลองขออีกทีไหมเผื่อเขากำลังแบบคิดอยู่แล้วก็บอกว่าเออเพื่อนๆนะอยากไปหาด้วยอยากไปเยี่ยมด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้เจอพ่อแม่มานาน ต้นก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกันว่าพ่อแม่เขาอนุญาตหรือเปล่าเดี๋ยวกูจะลองถามอีกทีนะคราวนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยต้นก็พิมพ์บอกในกลุ่มไลน์ว่าเฮ้ยพ่อแม่กูไม่อนุญาตแล้ววะคงไม่ได้แล้วแหละคราวนี้ก๊อฟก็พิมพ์ตอบมาว่าแล้วจะเอายังไงดีอะทีเนี้ยคือบ้านใครดีบ้านมึงว่างไหมเอเหลือมึงคนเดียวแล้วแหละเอก็บอกว่าบ้านเขาเนี่ยกำลังต่อเติมอยู่เลยเดี๋ยวกูขอถามพ่อแม่ก่อนแล้วกันว่าช่างเสร็จประมาณกี่โมงแล้วเขาสามารถเคลียร์ของได้ไหมเนาะคืนนี้เดี๋ยวบอกจนประมาณตีสองเนี่ยเอก็ยังไม่พิมพ์บอกมาไว้ว่าเออเคลียร์กับช่างที่บ้านหรือว่าพ่อแม่ได้หรือเปล่าจู่ๆต้นก็พิมพ์กลับมาว่าเฮ้ยพ่อแม่กูอนุญาตแล้วนะพรุ่งนี้พวกมึงมาบ้านกูได้เลยเจอกันตอนสองทุ่ม จังหวะนี้ทุกคนในกลุ่มไลน์ก็ งงกันประมาณนึงว่าเฮ้ยเมื่อเช้าพ่อแม่มันยังไม่อนุญาตเลยหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่อยู่อยู่มาแบบตอนดึกแล้วมันเป็นเวลาประมาณแบบตีสองอะไรเงี้ยคือมันมันผิดแปลกว่าตีสองแล้วถ้าพ่อแม่อนุญาตจริงอ่ะทำไมมึงเพิ่งมาบอกตอนตีสองนั่นเป็นเวลาที่แบบผู้ใหญ่เขานอนแล้วหรือเปล่าแต่ทุกคนก็ ไม่ไม่ได้แบบตกใจอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ไปพิมพ์ถามแล้วว่าเออมันกลายเป็นเรื่องน่ายินดีมากกว่าว่าเอ้ยมีมีพื้นที่แบบปาร์ตี้กันแล้วอะไรเงี้ยตามขนบธรรมเนียมของแก๊งนี้นะคราวนี้เนี่ยวันรุ่งขึ้นทุกคนก็เตรียมตัวไปบ้านต้นกว่าจะรวบรวมซื้อนู่นซื้อนี่ครบถึงบ้านต้นก็แบบประมาณสามทุ่มกว่าละ เบสกับก๊อฟแล้วก็เอนะยืนอยู่บ้านต้นพร้อมกับกดกริ่งเรียก ต้นก็เปิดประตูบ้านออกมา แล้วก็เดินออกมารับเพื่อนด้วยแบบหน้าตาที่ยิ้มแย้มแล้วต้นก็หันไปเห็นถุงที่ก๊อฟกับเอถือ ต้นก็รีบถามว่าเฮ้ยนี่กูถามจริงมึงไปกันสองคนมึงได้กับแกล้มมาแค่นี้เหรอวะก๊อฟก็พูดต่อว่ามึงจะแดกทุกวันเลยหรือไงคืนนี้เอาให้รอดก่อนไหม คราวนี้ทุกคนก็เดินเข้าบ้านต้นแล้วก็จัดข้าวของนะก๊อฟก็ถามต้นว่าเฮ้ยพ่อกับแม่มึงนอนยังคือพวกกูจะไปทักทายเขาหน่อยอะไรประมาณนั้นต้นก็เงียบไปสักพักแล้วก็พูดว่าช่วงนี้พวกเขานอนดึกอ่ะเดี๋ยวพวกมึงค่อยขึ้นไปก็ได้คือก๊อฟก็งงว่า เออตอนนี้มันก็สามทุ่มกว่าแล้ว จะให้ไปทักตอนกี่โมงเออคือมันมันก็ดึกแล้วเนาะเขาจะได้แบบ เตรียมตัวนอนอะไรเงี้ยไหนๆก็ขึ้นไปไหว้เขาสักหน่อยทุกคนก็จัดข้าวของเตรียมที่จะเริ่มดื่มกันแล้วต้นก็พูดว่า กูรู้ว่าพวกมึงอ่ะไม่ได้มาบ้านกูตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว แต่กูมีกฎไม่กี่ข้อที่พวกมึงจะต้องรู้ไว้แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยทำตามอย่างเคร่งครัดนะ ก๊อฟที่กำลังจะหยิบน้ำแข็งใส่แก้วเบสที่กำลังจะแกะถุงกับแกล้มแล้วก็เอที่กำลังเดินมาพร้อมกับขวดเบียร์จากห้องครัว ก็ต้องหยุดเดินแล้วก็ หยุดการกระทำทั้งหมดแล้วก็หันมาฟังต้นอย่างตั้งใจทันทีเพราะว่ามันอยู่ๆต้นก็พูดขึ้นมาเรื่องกฎซึ่งในความเป็นจริง ไปบ้านเพื่อนมันก็ไม่น่าจะต้องมีกฎเคร่งครัดขนาดนั้นอะแล้วต้นก็เริ่มพูดถึงกฎของบ้านเขาให้ฟังว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยห้ามขึ้นไปชั้นสองจนกว่ากูจะบอกให้ขึ้นได้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพ่อแม่กูข้อที่สองคือมุมหลังครัวเล็กๆตรงที่มืดๆอ่ะจะมีน้ำหยดลงมาห้ามเดินไปตรงมุมนั้นเพราะว่าท่อน้ำมันแตกจากด้านบนพื้นที่แถวนั้นกำลังจะซ่อมอยู่ข้อที่สามคือห้องน้ำตรงก่อนถึงห้องครัวเนี่ยถ้าใครเดินผ่านแล้วได้ยินเหมือนเสียงคนอยู่ในห้องน้ำในขณะที่พวกเราเนี่ยอยู่พร้อมหน้ากันปกติ ห้ามทักเด็ดขาดให้พวกมึงเดินผ่านไปแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรข้อที่สี่ มีดใหญ่ในครัวหายไปไม่ต้องพยายามหา ให้ใช้มีดเล็กเท่าที่มีไปก่อนและข้อที่ห้า คืนนี้ตอนตีสองขอให้ทุกคนขึ้นไปหาพ่อแม่กูข้างบนพร้อมกัน ตีสองพ่อแม่มึงไม่นอนเหรอจะไปรบกวนเขาหรือเปล่าอยู่ๆเบสก็พูดขึ้นมานะต้นก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขายังไม่นอนหรอกคราวนี้ทุกคนก็งงๆกับกฎที่ต้นพูดมานิดหน่อยแล้วก็จะมีเรื่องห้องน้ำอะไรที่หลอนๆนิดนึงแต่ทุกคนก็ไม่ได้ถามต้นว่าเอ้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็แค่แบบว่ามาแค่ปาร์ตี้เดี๋ยวก็กลับแล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วทุกคนก็ได้เริ่มปาร์ตี้กันแล้วก็ดื่มไปคุยไปก็คุยเรื่องมหาลัยว่าสอบเป็นยังไงทำได้ไหมอะไรเงี้ย มีเรื่องมัธยมบ้างมีอะไรบ้างก็เหมือนแบบเราไปแบบปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วก็วนคุยไปเรื่อยๆนะ จนประมาณสักประมาณเที่ยงคืนอะไรเงี้ย เบสก็มีบอกว่าแนะนำหนังเรื่องนึงใน Netflix ว่าเอ้ยอยากดูอยากดูด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นหนังผีเออก็เปิดดูหนังได้ประมาณเที่ยงคืนจนไปจบตอนประมาณตีสองพอดีตีสองก็ต้องเป็นเวลาที่ต้นบอกว่าทุกคนต้อง ขึ้นไปหาพ่อแม่เขาแบบพร้อมเพรียงนะอยู่ๆก๊อฟก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยตีสองแล้วพวกกูต้องขึ้นไปหาพ่อแม่มึงปะต้นก็บอกว่าเออได้เลยแต่ว่าพวกมึงขึ้นไปกันก่อนนะกูขอเก็บของข้างล่างก่อนพ่อแม่กูน่ะอยู่ชั้นบนห้องพ่อกูน่ะอยู่ด้านซ้ายของบันไดส่วนห้องแม่อยู่ขวามือพวกมึงเปิดเข้าไปได้เลยแต่ก่อนที่จะเปิดเข้าไปก็อาจจะเคาะนิดนึงแล้วก็กูอยากจะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เป็นเพื่อนกับพวกมึงมาเนี่ยกูรู้สึกกูมีความสุขมากที่กูได้อยู่กับพวกมึง จนถึงเวลาเมื่อกี้ อยู่ๆเบสก็พูดว่ามึงมาซึ้งเหี้ยอะไรตอนตีสองเนี่ยกูว่ามึงเมาแล้วแหละงั้นเราก็ขึ้นไปหาพ่อแม่ต้นกันไหมทักทายพวกเขาแล้วก็พวกเขาจะได้รีบนอนกูว่ากูก็เริ่มไม่ไหวแล้วเอพูดในระหว่างที่สามคนนั้นกำลังขึ้นบันไดเนี่ยเบส ที่เดินนำก็ทักว่า กลิ่นอะไรวะเหม็นชิบหาย พอขึ้นไปสุดบันไดเนี่ยซ้ายมือก็จะเป็นห้องของพ่อ เบสเคาะเบาๆประมาณ สองสาม ทีแต่ว่าก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา เบสเปิดเข้าไป ในขณะที่กำลังบิดลูกกุญแจเนี่ยแล้วก็ค่อยๆแง้มประตูเปิดเข้าไป กลิ่นเหม็นในห้องก็โชยออกมาแบบรุนแรงมากๆทุกคนรีบเอามืออุดจมูกทันทีแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรตอบกลับมาว่าอนุญาตให้เข้าไปหรือเปล่า เพราะว่าไฟในห้องเนี่ยมันดูแบบมืดๆสลัวๆก็คงคิดว่าพ่อน่ะกำลังนอนอยู่บนเตียงทุกคนสงสัยว่าทำไมในห้องเนี่ยไม่มีอากาศถ่ายเทเลยแอร์ก็ไม่ได้เปิดพัดลมก็ไม่ได้เปิดแถมหน้าต่างยังปิดอีกเบสก็เลยเปิดประตูเพื่อที่จะเดินเข้าไปช้าๆนะแล้วก็เดินไปหาพ่อพร้อมอุดจมูกไปด้วย ในห้องเนี่ยมืดประมาณหนึ่งมีเพียงหน้าต่างบานหนึ่งที่อยู่บนหัวเตียงเปิดอยู่ แล้วก็มีแสงจันทร์เนี่ยสาดเข้ามาบนเตียงพ่อพอดีแล้วก็ เห็นเห็นหัวพ่อกำลังนอนอยู่บนเตียงเห็นร่างพ่ออยู่แต่ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เบสเนี่ยค่อยๆเดินเข้าไปที่เตียงพ่อใช่ไหมแล้วก็ถึงจุดหนึ่งห่างจากเตียงของของพ่อต้นอะประมาณ สองเมตร แล้วเบสก็ต้อง ตกใจประมาณหนึ่งแล้วก็เอะใจในใจว่าเฮ้ยทำทำไมตัวพ่อยาวผิดปกติ ความยาวผิดปกติทีนี้คือเออลองลองนึกภาพบรรยากาศในห้องนะมันในห้องมันจะแบบมืดมืดสลัวสลัวมีแค่แสงจันทร์จากข้างนอกที่สาดเข้ามาในห้องใช่ไหมในห้องก็จะมีความแบบน้ำเงินน้ำเงินอมๆอะไรเงี้ย แล้วก็แสงจันทร์อ่ะสาดมาที่หัวของพ่อพอดีที่กำลังนอนตะแคงหันหน้าเข้ากำแพงผมผ้าห่มแบบถึงคอเลยนะหัวเห็นแต่ว่าปลายเท้าอ่ะมันเลยออกไปผิดปกติ คือเวลาคนเราห่มผ้าห่มเราจะไม่เห็นตรงกลางใช่ไหมเราจะเห็นแค่หัว หรือไม่ก็เห็นปลายเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่าปลายเท้าอ่ะมันมันเลย เลยปลายเตียงออกไปอีกมันทำให้ ระหว่างหัวพ่อกับปลายเท้ามันมันดูแบบเหมือนคนรูปร่างแบบยาวผิดปกติซึ่งเบสเห็นดังนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันมันผิดสังเกตอะไรเงี้ยแต่เขาก็กำลังมองว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของแสงหรือเปล่าแบบมองไม่ชัดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ขาพ่อก็ได้มั้งอะไรเงี้ยคราวนี้เบสก็ค่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆจนอดสงสัยไม่ได้เดินเข้าไปจนสามารถเอื้อมที่จะเปิดผ้าห่มได้แล้วก็ค่อยๆจับผ้าห่มค่อยๆเปิดออกมาทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆพอเปิดออกมาจนไม่เท่าไหร่เนี่ยเบสก็ต้องร้องลั่นแบบร้องในรูปแบบที่ไม่เคยร้องดังในชีวิตนี้มาก่อนภาพที่เบสเห็นเนี่ยแล้วพบตรงหน้าคือพ่อเนี่ยศีรษะขาด และตัวอยู่ห่างจากหัวประมาณหนึ่ง เลยทำให้ผ้าห่มที่บังอยู่เนี่ยเหมือนกับคนดูตัวยาว กอล์ฟและเอเนี่ยร้องตามเมื่อเห็นภาพเดียวกันทั้งสามคนเนี่ยแย่งกันออกจากห้องนั้นทันที และเบสก็เป็นคนแรกที่ก้าวเท้าออกจากห้องนั้นได้จู่ๆไฟตรงหน้าห้องพ่อก็เปิดขึ้นมา ทั้งสามคนเหลือบไปเห็นฝั่งซ้ายของห้องพ่อ มีศพแม่นอนจมกองเลือดอยู่ทุกคนสติแตกแล้วก็รีบวิ่งลงมาชั้นล่างพอถึงชั้นล่างเนี่ยทุกคนเห็นต้น ในร่างที่โชกไปด้วยเลือดพร้อมกับ คอที่เกือบขาดแต่ไม่ขาดแล้วต้นก็พูดว่ากูขอโทษที่ต้องให้พวกมึงมาเห็นภาพแบบนี้ หลังจากนั้นทุกคนก็สติแตกแล้วก็รีบวิ่งออกไปจากบ้านต้นทันทีเลย วันรุ่งขึ้นเนี่ยทั้งกอล์ฟเอและก็เบสก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะแล้วก็โทรบอกว่าเออบ้านนี้เกิดเกิดเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะแล้วตำรวจก็ไปชันสูตรแล้วก็ไปสืบสวนในบ้านหลังนั้นว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นผลการสืบสวนเนี่ย เขาบอกว่าในห้องครัวตรงมุมที่มีน้ำหยดลงมาเนี่ยเป็น เลือดของพ่อที่ตรงกับเตียงพ่อพอดีเพราะว่าพ่อโดนตัดหัวใช่ไหมแล้วก็เลือดเนี่ยมันมันนองลงมาที่พื้นจนมันซึมผ่านรอยแตกของซีเมนต์แล้วก็หยดลงมาที่ห้องครัวพอดีการที่ต้นตั้งกฎนั้นไปก็อาจจะบอกว่าไม่ไม่อยากให้เพื่อนเข้าเข้าไปยุ่งตรงโซนนั้นเพราะว่ากลัวเพื่อนรู้ความจริงก่อนที่จะได้ปาร์ตี้ครั้งสุดท้ายของต้นอะไรประมาณนั้นแล้วก็ห้องน้ำตำรวจได้สืบสวนมาว่าห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยถ้าจะไปครัวเนี่ยก็ต้องเดินผ่านห้องน้ำก่อนตำรวจบอกว่าในห้องน้ำมันอ่ะมีแต่ของใช้ของผู้หญิงทางนั้นเลยเหมือนกับห้องน้ำเนี้ยเป็นห้องน้ำที่แม่ต้นอ่ะเข้าบ่อยๆต้นก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเดินผ่านห้องครัวแล้วได้ยินเสียงคนที่อยู่ในห้องน้ำในขณะที่พวกเขาอยู่กันพร้อมหน้าก็เดินผ่านไปแบบห้ามทักอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะเป็นวิญญาณของแม่เขาที่มาเข้าห้องน้ำข้างล่างก็ได้แล้วก็มีดใหญ่ในห้องครัวเนี่ยหายไปก็คือตำรวจไปเจอตรงภายในห้องต้นชั้นสองที่วางอยู่ตรงศพต้นคอเกือบขาดเออไปเจอมีดนั้นอยู่ในห้องต้นก็คือคนร้ายอาจจะฆาตกรรม พ่อแม่ก่อนแล้วถึงมาฆาตกรรมต้นแล้วก็ทิ้งมีดไว้ตรงนั้นส่วนเรื่องของข้อหนึ่งที่แบบห้ามขึ้นไปก่อนตีสองเนี่ยต้นอาจจะกำลังบอกว่าอยากจะอยู่กับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนถ้าเกิดว่าจู่ๆเพื่อนแบบขึ้นไปทักทายเลยอาจจะเจอภาพนั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้ร่วมปาร์ตี้หรือว่านั่งพูดคุยกันในแบบวาระสุดท้ายของต้นอะไรประมาณนั้นแล้วก็เลยกฎข้อที่ห้าก็เลยอยากให้ทุกคนนะขึ้นไปหาพ่อแม่พร้อมๆกันเออทีเดียวนะนี่ก็จะเป็น Rule of Horror ที่ เรา แต่งแล้วก็เอา story เนี่ยส่งเข้าไปในกฎเพื่อที่จะให้มัน match กันแล้วก็ได้เกิดแบบรสชาติใหม่ๆนะเพราะทุกคนอาจจะฟังกฎอย่างเดียวมาอาจจะแบบไม่อินแล้วก็อาจจะแบบเบื่อก็ได้มั้งที่แบบว่าเอออยู่ๆมันก็เป็นกฎเป็นกฎอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะผสมผสมกันแหละเออเพราะว่าการแต่งเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากประมาณหนึ่งซึ่งไอตอนที่เราแต่งเรื่อง Rule of Horror ปกติมันก็ยากประมาณหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ต้องใส่ story เข้าไปอีกการที่มี story เสริมเข้ามามีตัวละครเสริมเข้ามามันก็ต้อง match กับกฎนั้นด้วยอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดว่าเราแต่งไม่ดีหรือว่ามีเรื่องไหนที่แบบเอ้ยมันน่าจะตรงนี้น่าจะแก้หน่อยแก้หน่อยก็ลองคอมเมนต์ได้เดี๋ยวเราจะอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ทุกคอมเมนต์เนี่ยเราก็จะกดหัวใจไว้ว่าเอ้ยเราอ่านแล้วนะคอมเมนต์เนี่ยถ้าคอมเมนต์ไหนถามอะไรเราก็จะพยายามตอบให้ทุกคนนี่ก็จะเป็น Rule of Horror ในคืนวันเสาร์แล้วก็เราจะเจอกันอีกทีในคืนวันจันทร์เนาะไลฟ์เช่นเดิมอาจจะเปลี่ยนหัวข้อแล้วเราอาจจะไม่เอาเรื่องผีแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องลี้ลับอะไรต่างๆแทนหรือว่าอาถรรพ์อะไรเงี้ยอืมเจอกันไลฟ์วันจันทร์ประมาณสองทุ่มตรงถ้าใครไม่ทันก็พยายามมาเพราะว่าเราไลฟ์สามทุ่มแล้วก็ยังมีคนบอกว่าเอ้ยมาไม่ทันอะไรเงี้ยเออเราก็เลยเลื่อนมาเป็นช่วงสองทุ่มนะจะได้แบบทันฟังแล้วก็นอนพอดีประมาณแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์วันจันทร์ไปแล้ว